สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พี่จะมาบอกเกี่ยวกับการอัปเดตประจำวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ ซึ่งเป็นอัปเดตล่าสุดที่เชื่อว่าใครหลายๆคนนะคะ ที่เป็นสายฟาร์มเพชรเนี่ยจะต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยเทศกาลนี้กันอย่างแน่นอนการฮาโลวีนของ map royalehigh นะคะ ก็จะนึกถึงการฟาร์ม candy ที่ในรอบปีเนี่ยจะมีแค่1ครั้งเท่านั้นเนาะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่เรานะคะ ควรกอบโกยให้ได้มากที่สุดค่ะ แต่ว่าการอัปเดตในครั้งนี้นะพี่คิดว่ามันค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะคะเพราะว่านอกจากจะมีเซตใหม่มาแล้วเนี่ยก็ยังมีเซตมินิที่เพิ่มมาอีกด้วยแล้วก็ยังมีของชิ้นต่างๆภายในเกมนะคะ ที่ถูกปรับเปลี่ยนไปแล้วก็ถูก rework ไปอีกด้วย หลังจากที่ทุกคนเข้าเกมมาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่า UI ทางด้านหน้าเข้าเกมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปเป็นธีมฮาโลวีนเรียบร้อยแล้ว และต่อไปนะคะเราจะมาดูกันว่าในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ แล้วก็มีอะไรยังไงที่เพิ่มขึ้นมาบ้างสำหรับข้อมูลของการอัปเดตในรอบนี้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าเกมมาแล้วก็กดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่รวบรวมรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับการอัปเดตประจำวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากอ่านเพิ่มเติมก็สามารถมาอ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าในอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยพี่จะไม่ได้พูดหมดถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าจะพยายามเก็บส่วนที่สำคัญสำคัญไว้นะคะ ส่วนไหนที่เป็นเล็กๆน้อยๆทุกคนก็สามารถมาตามอ่านเองได้ที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ โอเค มาเริ่มกันดีกว่านะคะสำหรับการอัปเดตประจำวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ ของเดือนตุลาแล้วก็ของเดือนเทศกาลฮาโลวีนด้วยนะคะ มีเซตใหม่ที่มีชื่อว่า Whimsy Wish นะคะทุกคน เซต Whimsy Wish เนี่ยก็จะขอเรียกง่ายว่า Whimsy ละกันเนาะ Whimsy Wish นะคะ ถือว่าเป็นเซตที่มี detail เยอะมากๆ คือมีการปรับเปลี่ยน toggle ได้เยอะมากๆถึงมากที่สุดนะคะ แต่ละชิ้นคือปรับไม่รู้จะปรับได้ไง แล้วสามารถเอาไปผสมกับเซตอื่นก็ได้นะคะ แล้วก็เซตนี้เนี่ยจะมีมาทั้งหมดแค่ 4 ชิ้นเท่านั้นนะ ก็คือคอเซ็ตรองเท้านะคะ หมวกแล้วก็กระโปรงนั่นเอง ซึ่งใครที่ชอบอะไรอลังการหรือว่าใหญ่ๆเนี่ยเซตนี้คือห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนราคาก็อย่างที่เห็นกันเลยนะคะ ทุกคนก็มีความหูฉี่อยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่ารวมๆทั้งเซตเนี่ยก็ประมาณ180,000หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะแปะราคาไว้ทุกคนดูกันและในส่วนของรายละเอียดในชุดเซต Whimsy นะคะ พี่จะขออนุญาตอัพแยกนะคะ เป็นคลิปแยกไปอีกทีเนาะ ก็คลิปนั้นนะคะ จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการรีวิวชุดอย่างเดียวเลยนะคะ ว่าชุดคอเซ็ตมีความสวยงามขนาดไหนปรับได้กี่แบบนะคะ toggle แต่ละอันเนี่ยสามารถปรับและ adapt กับอะไรไงได้บ้าง ก็จะเป็นคลิปแยกให้อีกทีนะคะ และต่อไปนะคะเป็นในส่วนของ map ฮาโลวีนที่อัปเดตขึ้นมาใหม่เนาะแน่นอนว่าเทศกาลฮาโลวีนนะคะมันจะมี map หนึ่งโผล่ขึ้นมาที่มันชื่อว่า Winky Cliff นะคะทุกคนก็จะเป็นเมืองฮาโลวีนนี่แหละปกติที่ให้ทุกคนนะคะไปฟาร์ม candy ไปล่าผีในบ้านผีสิงนะคะแล้วก็เก็บ candy กล่องต่างๆภายใน map ค่ะ และที่เพิ่มมาในปีนี้นะคะก็จะเป็น Backwood นะคะก็จะเป็นถ้ำที่กลับมาเนาะเพราะว่ามันเขียนว่า is back ใช่ไหมส่วนตัวพี่ไม่เคยเล่นถ้ำนี้มาก่อนนะคะก็เลยค่อนข้างใหม่เหมือนกันแต่ว่าถ้ำนี้เนี่ยกลับมาแล้วนะคะและภายในถ้ำเนี่ยก็จะเป็นเขาวงกตที่แบบยึกยือยึกยือยึกยืออยู่เต็มไปหมดเลยนะคะภายในถ้ำเนี่ยก็จะมีของฟรีมากมายให้ทุกคนเนี่ยได้ไปหากันแต่ว่าการที่จะเข้าไปเอาเนี่ยก็ยากเช่นกันนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆคนที่เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะบ่นมาว่าแบบมันยากมากถึงขนาดจะต้องจ้างคนเป็นไกด์พาไปเลยทีเดียวนะคะและสำหรับใครนะคะที่อยากดูคลิปสอนพี่พิชิตเขาวงกตนะคะแล้วก็คลิปสอนฟาร์ม candy ในเทศกาลนี้เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแยกให้อีกทีนะคะ และต่อไปนะคะจะเป็น 5 ของนะคะที่ใช้ candy ซื้อนำมาใหม่นะหลังจากที่ทุกคนเข้าปุ่มช้อปปิ้งไปแล้วใช่ไหมคะมันจะมี UI ทางด้านซ้ายมือนะคะที่ทุกคนจะได้เห็นว่ามันจะเป็นลูกอมนะคะแล้วก็เขียนว่า Candy Shop ใช่ไหมให้ทุกคนกดตรงนั้นไปนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นช็อปที่รวบรวมของต่างๆนะคะที่สามารถซื้อด้วย candy ได้นะคะซึ่งมันก็จะมีของมาใหม่ด้วยเช่นเจ้าตัวหัวล่องหนหรือว่าจะเป็นต่างหูแล้วก็ชุดเซตใหม่อีก3ชิ้นนะคะที่เป็นชื่อว่า Stamp Punk นั่นเองนะคะทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมินิเซตเนาะในส่วนตัวพี่เองก็ยังไม่มีเหมือนกันนะคะแต่เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้อีกทีนึงเกี่ยวกับชุดเซตนี้โดยเฉพาะเลยนะคะว่าคุ้มค่ากับการซื้อไหมแล้วก็สวยไหมนะคะและต่อไปนะคะก็จะเป็น halo ใหม่นะแล้วก็ story ที่ Fountain ใหม่นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเนาะถ้ามีเทศกาลใหม่ก็จะมี halo ใหม่นะคะแต่ว่า halo เนี้ยเป็น is very unique มากๆเลยนะคะที่ทางเกมเนี่ยได้การันตีแน่นอนว่ามัน unique จริงๆนะเพราะว่าจากที่ดูนะ halo อันนี้เนี่ยแตกต่างจากอันอื่นตรงที่ว่ามันสามารถปรับขนาดได้นะคะแล้วก็มันไม่ได้ลอยอยู่บนหัวเหมือนอื่นๆนั่นเองปกติแล้ว halo มันก็จะแบบลอยอยู่บนหัวใช่ไหมแต่อันนี้มันจะอยู่หลังหัวนะคะหลายๆคนบอกว่ามันก็เหมือนพระพุทธเจ้าเหมือนกับแสงแห่งสัจธรรมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่าส่วนตัวพี่คิดว่ามันค่อนข้างสวยเหมือนกันนะคะมันจะเหมือนแบบดวงดาวผสมกับนาฬิกาแห่งดวงดาวอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งราคาตอนนี้ค่อนข้างหูฉี่พอสมควรเลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ halo อันใหม่นี้และต่อไปนะคะจะเป็นการอัปเดตที่ใหญ่พอสมควรเลยเนาะเขานะคะจะปรับช่วงเอวของเจ้าตัวคอเซ็ตต่างๆเนี่ยให้มีความแคบแล้วก็มีความยาวมากยิ่งขึ้นนะคะก็คือเอวมันจะบีบลงนั่นเองปกติแล้วมันก็จะเป็นแบบบานๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่พอเขาปรับแล้วนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใส่กับเจ้าตัวขาได้ง่ายยิ่งขึ้นสวยยิ่งขึ้นค่ะแล้วมาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว Royal Label Corset นั่นเองเนาะที่ตอนนี้นะคะสามารถปรับรูปแบบของ Toggle ได้มากสูงสุดถึง 12 แบบกันเลยทีเดียวค่ะ Winter Guardian นะคะ Corset ของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีความ ยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถปรับ toggle ได้สูงสุด 9 อันนะคะ แล้วก็มันสามารถปรับเปลี่ยนพวก fur หรือว่าเอาแค่เจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรเหมือนตรงคอนะคะ อย่างเดียวก็ได้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของผู้ชายนะคะ ก็จะมีเจ้าตัวสี toggle ใหม่เนาะที่ทุกคนเนี่ยสามารถปรับได้นะคะ Darling Valentina Corset นะคะ เป็นการ rework เลยนะคะ ทุกคนก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบของเจ้าตัวคอเซ็ตไปเลยนะคะ และก็สามารถปรับ toggle ได้อีกถึง 19 แบบกันเลยทีเดียว Princess Star Force นะคะ ก็จะปรับให้เจ้าตัวคอเซ็ตมีความยาวมากยิ่งขึ้น แล้วก็บีบขึ้นมายิ่งขึ้นค่ะ มงเชอรีค่ะ Dear Dolly Fluttering ค่ะ Enchanting กระโปรงพีชนะคะ Sparky Party นะคะ Magical Guardian เนี่ยก็ปรับเหมือนกัน Dear Dolly นะคะ และอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่เป็นเจ้าตัวคอเซ็ตนะคะ ที่เขาเนี่ยปรับให้มีความ บีบมากยิ่งขึ้น แคบมากยิ่งขึ้นนะคะทำให้มันดูแบบ slim มากยิ่งขึ้นนะคะ และในส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือการที่เขาเนี่ยรีเมคเกี่ยวกับระบบ Toggle นะคะ ซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะง่ายขึ้นสำหรับบางคนนะคะ แล้วก็อาจจะยากขึ้นสำหรับบางคนด้วยเนาะสำหรับพี่นะคะค่อนข้างคิดว่ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่าเราสามารถดูได้นะคะ ว่าเราจะปรับ Toggle อันไหนดีเนาะแต่ว่าในอีกส่วนหนึ่งพี่ก็คิดว่ามันเป็น UI ที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะต้องกด Dress Up แล้วก็มากดชิ้นนั้นแล้วก็ค่อยปรับแบบนี้ค่ะ มันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่เราสามารถกดที่ตัวแล้วก็กดปรับ Toggle ได้เลย โดยที่แบบสามารถดูได้เลยในตอนนั้นเลยอะไรประมาณนี้เนาะ พี่คิดว่าถ้าเป็นแบบเดิมก็น่าจะดีกว่าแถม UI มันยังเล็กแล้วมันก็สวยกว่าด้วย คิดว่ามันปรับง่ายกว่านะคะ ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่เขารีเมคเจ้าตัว Toggle System ตรงนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เหมือนกันเนาะและในส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าตัว Toggle ใหม่ๆนะคะ เพิ่มเติมแล้วก็เป็นการ rework นะสำหรับเจ้าตัว Winter Guardian รองเท้านะคะ ของผู้หญิงเนี่ยก็จะมี Toggle ที่มากยิ่งขึ้นนะคะ Summer Fantasy ขาเนี่ยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยมันจะโก่งใช่ไหมตอนนี้นะคะขาก็ชิดสวยกันแล้วก็น่าใช้มากกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ Vamp Toes นะคะ ทุกคนมี 7 Toggle ใหม่นะคะที่เพิ่มเข้ามา Bat Earring นะคะมี 3 Toggle ใหม่ที่เพิ่มเข้ามาค่ะ แล้วก็รีพวกสีอะไรต่างๆ นานาด้วยนะคะ แล้วก็เจ้าตัวกระเป๋าคิตตี้นะคะเขาก็ปรับทรงปรับดีไซน์ใหม่นะคะ ให้มีความน่ารักมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าจากเมื่อก่อนนะกระเป๋ามันจะเหมือนแบบว่าเหมือนเป็นกระเป๋าซิลิโคน ตอนนี้ก็จะเป็นแบบกระเป๋าหนังมากยิ่งขึ้นนะคะ มีทรงที่เห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวหูแมวนะคะ ที่สามารถปรับไซส์ได้แล้วก็ปรับความเรืองแสงของมันได้นะคะ และที่ทุกคนเนี่ยรอคอยมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือเป็นการรีเมคเจ้าตัว Batmo Heels นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสามารถปรับได้ถึง 38 Toggle กันเลยทีเดียว ซึ่งมันเยอะ มากๆถึงมากๆที่สุดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า rework ไปมากกว่านี้เนี่ยมันจะปรับได้ถึง100แบบไหม แต่แค่นี้ก็เยอะมากๆแล้วนะ ทุกคนลองไปใช้กันดูได้นะคะว่า Batmobile เนี่ยมันปรับไปได้มากถึงขนาดไหน ส่วนตัวพี่ลองกดดูแล้วก็รู้สึกว่าเยอะเยอะมากๆ เยอะเกินไปนะคะ เยอะจนแบบกลัวว่าจะไม่ได้ใช้ขาอื่นกันเลยทีเดียวนะ แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ที่เขาเนี่ยปรับให้เจ้าตัว Batmobile มีอะไรมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สำหรับทรงผมใหม่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ ทรงผมก็ให้เท่ากับเทศกาลฮาโลวีนนะคะ Sunset เนี่ยมีการปรับให้เจ้าตัว map เนี่ยมีความเป็นฮาโลวีนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพิ่มธีมเอาธีมออกไปด้วยก็มีนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ในสมุดจดของเรานะคะ ก็มีเพิ่มมาใหม่1อันเนาะ ก็จะเป็นเจ้าตัวของฮาโลวีนนั่นเองนะคะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับอัปเดตประจำวันที่ 4 ตุลาคมนะคะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับการอัปเดตในครั้งนี้ค่ะ พี่ส่วนตัวก็คิดว่าเจ้าตัวระบบ Toggle เนี่ย ถ้าปรับให้ดีกว่านี้น่าจะได้นะ แต่ว่ารู้สึกก็ไม่ได้ชอบแบบปัจจุบันที่เป็นอยู่สักเท่าไหร่นะคะ เพราะ UI มันค่อนข้างแบบไม่ค่อยสวยเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าในส่วนปรับการให้มี Toggle ได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็ปรับตัว Corset ให้สามารถใส่ Mix and Match ได้มากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็เทศกาลนี้เนี่ยมีอะไรมาใหม่เยอะมากๆเลยนะสำหรับพี่นะ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ